สบายดีสวัสดีจ้าวันนี้พบกับส่องน้องพ่อยสาวนาดีคือเก้าพี่น้องวันนี้น้องพ่อยกับสีผ้าไอเตียงไปสอนใ <c oughs> นวัวสีได้บอได้กะรอดทีตามเม่งน้องนี่ไอเตียงทางมาป้าไอเตียง <c oughs> ป้า <c oughs>

ได้แบบบทต้องหาเขาเก็บอายุใส่ได้แบบมันเปล่นมากเก็บมาะตตุมนี่เลยโอ้ยฮ้ยสิหลงนองน้ำลายใสฮะมันยังบนเอ้าขึ้นบนเอาแถวใดพอว่าแถวใดเอาลงม ลอย็ดบน้วงมดูตอมีอย่างา,ากรก็ด้พี่พ,พนี่เห็นบ่นี่มเีเออเฮ็ดนะยังมาจ่ายได้เลย <c oughs> มันหลีอยู่ตามข้างหละพอออละพอยมันยังไม่ทันตายจากตัวนะแถวแถวนี้มันดีนป่าสมหันลพลอยหลายแท่าไรมากกว่าปลด เนี่ยปลาลดมันมากก็ใส่ย่างไปย่างมาไปสิงกับม,มันก็ขึ้นมาเลยพี่น้องอันนี้ปลาคขอนสัญญาปลาคขอนนี่ในในข้างหน้าเนี่เอานี่เด้อในข้างหน้าเนี่ยไอเอาขึ้นไว้ปลาดุกตรงนี้โอ้เบิ่งมามาแป๊บเดียวนี่เบิ่งดู มาบุดเดียวได้หนี่นี่ซิเต็มแล้วโอ้มันหอนเนาะมันดีนตายหอนตายหมดทั้งนะ่ะนี่แต่นอกนี่แหละนะนี่เน่าไปเอาเอาอยู่ฮะนะฮะเด็กอยู่ข้างหน้ากันเอาข้องมาที่ล,ทลูกมาเก็บขึ้นไปอยู่นี่ก็บักละลายแล้ว

แบบมันมันหากระฮ้อนนอกอนี่เนาะเดะฟูงร่อง,องแรงๆอยู่แม่นบดเนี่ยผู้ตัวพูนอีกโอ้หลายแท้หลายว่าพี่น้องเลยพี่แม่นบดเฮ้ยไซไซยังเปิดอยู่จังหน่อยมันแห้งมันห้อนนี่มันก็นตายเนาะ món đẹp đẹp, này, đang nuông khoái, cái ra, nào mà có phu đi <laughs> bay vun ở theo theo này cả đáy là phi nó phá, ở đây nè, lai ở này men này, rồi chúc ở nó cong lý theo theo ở khán na là, nó nó ở nó

ขันลงมาหนองเดียวได้หน่บวกหอดบวกหอดสิบห้านาทีครับกวดเอากวดเอาเลยตอนแรงๆนี่ลงไม่หยิ่งหนิฟูโอยตัวที่มันลอยเดินได้เดินได้อยู่ฮะฟูบัดล่ะใสนี่ไปเดี๋ยวเกิบแม่ไปนะเอาใส่แล้วเอาปลาใส่กับตัวเกิบห่ให้มันเต็มเกิบห่ะแล้วเออไป ป้าบึงมันบอนมันบอขนาเลยก็ไหลแห่ดิโอ้โมันจะเตะเงียบป้ดตัวพอดชิว่ะป้ดตัวจะน้อยเพิ่นฮอนแล้วก็เรียบร้อยเห็นมั้ยนะบ่เออโอ้โหนเดดเด็ดปลาลาดฮะเออปลา

บมได้สักมิสบีน่็ใครเลยบพานเราปปยังกปลาลดบ่เตียงก็ัวปลาลาดปลาลด ไปอีกบ่มาเบิ่งแข็งมาเบิ่งอีกเนาะโอ้น้ํานี่ใสๆได้อยู่บ่ปลาหาได้อยู่บ่โอ้ใสแฮง

นอเอเ้ยไปมาเมืองลาวเสา <c oughs> หากมาได้ไปนเราคอยมาสรุปผลงานป่ามันยังบนนอาบ่อันมันหากระต่ายเนะมันหากระแบบฟูน้ำนี่านละ แดดขนาดเลยพี่เนาะว้าตะปิงแท้บุ๋เดีวยวเ <laughs> นาะลงมาบุดเดียวเลยพี่น้องลงมาบุดเดียวเลย,เลยไหนไม่หยังก็ดูดนะแตาสออน อาบุเมนไอปิ้นขึ้นบอกมากินดีน้องพอยกับสิพา้เตียงกลับแล้วพี่น้องหลังจากที่ไปหาป่าเจ้าเอ้ยกลับ,ลบโอ้ยสะออนเนาะแป๊บเดียว <laughs> ลายแท้หไายว่ะ ยากาศงามทางหลังบ้านเร็วเดมวขอดายมันเด็ดวลามืออื่นทิ้งลายมืออื่นทิ้งลายค่ะมันเดดนะบนบนหนองบนเขาเอามืกหมอกยิ่ะพวกปลาขคอปลาลุกปลาลนั่นะน่ะลายลหลายแห ตอนนี้ก็พากันกลับบ้านแล้วไปหาป่าแป๊บเดียวพี่น้อง <c oughs> เดียวเนาะนีก็หม <c oughs> ั่นแ <c oughs> ท้ช่องนี้ก็หากินง่ายนะพลอยเนาะด้วยป่าค่อนอันนี้เพิ่นเอินมาป่าค่อนน้องพลอยนี่แหละสัญญาป้าค่อนเจ้าหน่อยก็หอ,อยมันก็จะเข้าเบาไปสิเขา่าเวลาเขาเกี่ยวเข้าเนี่ยมันที่ลายหอยแด็กมันมันเข้าเบาดิ เจาเบาแล้วกับไปเก็บหัวมาขายเป็นปะ่ะนี่แถวนี้น้ำน้ำท่วมมันได้ไดีนะนเป็นแบบนี้เลยตาย,ยเรียบร้อยอย่างนันนะน่าจะดนเนาะมาละหางออเลยนี่ ไปหากินเาไปหากินแล้วแล้กันมาได้มากินข้าวกินน้ำก่อนกันเลวะไหนเด้เด้เย็นเป็นปะเ้อเย็นน้งคอยมีแ่เย็นผู้ชมีตุ่ยยเด้อย็นอกนอีตุเย็นอโอ้ยงน้องเอย มาแล้วมือกนมาน้องไมเอาแพ้มาละอืมต่แซ่บแท้เอาหน่อไม้น้มาซามนมา่าอไรอ้วนอไอันนี้อจีนมันป่คอยเฮคอยคอยนึง คอยคอยคอยอาบองคอยอาบองอันนี้แหละอาจีนอันนี้อันนี้นะเอากินกินกินเบิ่งคนงามกินมากินข้าวพี่น้องกินข้าวพวกก็ตกินข้าวตอวนงช่ะ เป็ดมงเป็นมเยมเมสมาสมากเป็ดนุเจ็ดเป็ดนมแสดงว่าวกนเองกข้าอยู่เพื่อนนี่บ่กค่อยแบบกินพร้อม,มกันกินใครอยากกินก็อยากเลยกินเลยเ็น้องเ็เเป็ดมงางเสกับไดกินข้า,าวเข้าเลยเป็ดมงม น้องเขาที่ื่นมาเข้าข้นขาแล้วทิ้เดีเราไวบีนี้เข่าเข้านาเพิ่นนาจะได้หน่อยเพราะน้ำท่วมน้ำท่วมไหลเลย้อนนี้ไม่ยังก็แกกน แกนแกนกินเสะแกนบ๊วยแม่กินแกนวันนี้อะไรก็กินเยอยอืมเยอะเยอะแกนน้องป้อนอยู่เว้าภาษานี้แต่น้อยหูเว้าภาษาลาวตอนจะปีตอนประมาณสิบสีตอนสิบปีตอนนั้นเข้าปอยังปสี่ ภาษาอีเดจัง <tr> บ <seine Christmas> <t cities> <to> ่ภาษาลาวเลยเอาเราไปเรียนตัวหนึ่งขึ้นเลอบุฟฟภาษาลาวเอาไอถามเรางั้เรแบบมูถามมูไปสมมติบกครูอ่านให้อ่านให้จดไปสด้ไหมเคยบ่เคยได้ว่าคูอ่านเราจะว่าอันนี้ภ่าอังเราจะว่าฟังเข้าใจใส่ย่าใส่ไงไปไงง อินอ้อยอีน้อยก็เซื้อสีใส่ไมนเป็นยง่ไรให้บ่ให้จนตาตู๊บให้กินว่ากูบ้ากูคือบอกใหญ่แต่หุ่นเลยน้อย Nhỏ bên đây nha. Đây. Nhang. Nhang nhang. Ok, ok. Đi giã cơm ăn ก <builds Donald> <ling> hey <2 even walking around> ินอยู่กินอยู่เพื่อนผู้สาวแซ่บบัดนงพลอยผู้าวมากินด้วยอยู่บ้าเป็นแต่ผู้่าวไทยมาเลยที่ใจบ้าอาจะพามาใหม่อีกคนเดี๋ยวพามาให้เลือกเลยนะแล้วมาเป็นชิปคนเลยเอเห็นดีบ้าเจ้าไหนสีดาย ลงไปคลิปนั้นกัเขาไปยังได้แล้วพวกเพื่อนบุ้บลอกเกาวเลยที่จริงบล็อกเก้าท่านกะบั่นเช่ว่าอะไรกะเป็นทีมงานนั่นแหละพี่น้องทีมงานที่แบบจ่ว่าเฮ็ดอันยูทูบน้ำกานบล็อกเก้ากับบล็อกเก้ากัเคยมามาถ่ายมาถ่ายอันคลิปน้องพอ,อยู่ตีวใหญ่ใหญ่บริษันละง่ายง่ายผมมาโซ่ตาตูบดู <c oughs> เป็นอย่างให้กินข้าวผู้เบ่าว Cái nhãn là? Nhãn Thì bơm phải mang cái cái ai vậy Mà cái cái ai vậy, Đi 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 Đấy, tui buồn đấy Cái nhãn ta sống sáng, ở khác nó với sờm Ừm, sờm ngon chứ Sờm Sao bà ấy đi con Sao bà ấy đi phải kép bà nó không ai เสียดิเสียใจมันอะไม่อย่างแท้หมดกัดมั้งบอบอไม่อย่างงั้นจุกกระต๊อกนอนจ้ะงอนยังไงถ้าไปคือไงตากตากไปตากไปตากไปไม่อย่างงั้นาต้ตอนนี้ย่างปลอกปั้นตอนย่างเนื้อกำลังย่างออกมาดังเสวยโว้เนาะชั้นรู้ประเด็นตัง เ่าเล่าเป็นไหมเป็นโมคุตาเต้นคุตาเป็นเด็คนตาบอกคนตาแห้งเนี่คุณอันนี้อีกเลยนี่ตะขิดมาในนี้น่อยนึง นไปงมป่าอยู่ปไปกนเลยไปเอามาจุดเราสองกระเป๋าล้กับน้องอยนน้ำม่เรายูเพื่อนจะดีถ้ามันแห้งมันเพื่อนจะวุ้ใหกินข้าวกินใหใหญ่เลยให้สมซื่อเลย

chẳng thường xuống rồi chỉ muốn nói như bán về. theo với dùng phải học với dùng phải học ok không à tôi giờ hai hai dùng hiền cho chụp để hiền chụp là thông ở đây đúng không đúng không hay uốn uốn hoặc là lan đậm đậm phung nhanh nhảy có hơn là sệt thì có dùng hiền chụp có linh ถ้าข้าวันนี้เลยเม้อห้าหมันห้าเมอห้าเมอหกหมอ,หมอ,หมอมเจ็ดปีหนึ่งปีสองปีสามปีสี่ปีห้าแค่ปีมันจบปีิญามาแล้วปัวนนเ,เนี่ยมาเพื่ออ,องเซาะอีหลีนี้มมกแม่ก็เห็นดี

hàng đơn ngày xuất sao phang được. ngày mình nó bảo là nó nó Pin ông tự hào này khác gì đấy, xem bằng nào năm nóc ở à chiên cả xếp, ở bông cả xếp ở à bông này tặng ở à bông hè bông hè mình thì mời <laughs> ừ, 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 Bà hẹn mưa bà nếu không tiện đi học bắt đầu em nghĩ tiện đi mời bà lỡ tang đi mời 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 cái bán đá nhưng mà tốm lẹo Tốm <tống> sẽ cửa thứ gì Nhưng mà mà Bố sai giả nang Bố sai khó bừa Bố sai mọc phết Mẹ lẽ ừ. Ai là ơn Để cháu ơn kẻ Kẻ khả cháu mưa cái khu vực dạng nữa <laughs> là, có bao chìm mà chìm đó chào nhóm bố mình luôn nay Hà có bao ยังได้รถยังจ้ะยังที่ไหนรถจักบ่าวไทยใจดีคันสมุดว่าขับซื้อไสหรลอเฮ็ดอะไรเนาะนี่ปเห็นอะไรด้เนี่ย่นบ่าวขันได้รถจักก็สิซอนนุพ่ออยู่วะมีซอนเตาู้บ่าว คันผู้บ่าวซื้อให้อะไรนี่ชิ้งชเงี้ยเขาจบมดเจ็ดหรือบป่เงี้ยปีเดียวเราออกกนะันองให้สัญญากันแบบให้สัญญาล้ก่อน,นนะถ้าออกแล้วขึ้นนะเอปหนยของมันนะแก็นะาแต่บุมมีในมือ ีนนี้เขอเข้ามาจับไว้แล้วฮแล้วหนนี่แล้วนด้ยินไหม มืออื่นฮะกระซิบไปนั้นแหละอยู่ไปคำเกิดแมน,นส่วนเบาต้อยแล้วอนอนลักเศ้าเอามันกับเล,ล่ากับเมื่อยก่อนอนลอักเศ้าก่อน ตื่นมาซามาจะคอ่อยเลาะไปนอนไปนอนอันนั้นไปนอนอันเมียกกเกาะเวียงทองอ่าสองคืนเออมีงไปแล้วคิดว่านั่นสิขาเพิ่สนองกิดวานเหมือนกัไปน้ำไปน้ำเดียวสองวันสามคืน มือั<ป>้มมือเจ้าเข้าแยกเจ้ากับมานะนจม่วนวารแล้วแม่น <c oughs> ันี่สินนนมาับ ลอล้วล่อลไปหอดเลยก็ได้มือมือวันเสาร์นะวันเสาร์ค่ะล้อล้ทุวันวันอาทิตย์เนาะไปไปหอดก็นอนขึ้นนึ่งเหีออกมาทำไมไปรอืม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 กันบอกนะบอกบอสะดวกกับอกนั้นก็ได้เดี๋ยวไไปเองวันอยุดน่ะมีมู่งไปอยู่ อืมอืมอืมมีอยู่มีอยู่มีบอตอยไปอยู่ยันเจ้าบัวว่างอะไรก็เลยชวนเราโอเคโอเคอ๋อาได้หล ม้มอดีทลหมดเนาะถ้าเา้อมันมองอย oh, ังแล้วมันนอนตะเลเก้าโมงสิโมงหเลยโอ้ยังดีสำรัม่ยพี่น้องอย่าสำหรับพี่นี้หรือว่าในคลิปนี้น้องพลอยขอจบเพียงเท่านี้พี่น้อง เดี๋ยวไปพบกันในอีพินา่าคำว่าสบายดีสวัสดีจ้าฝากเข้าไปติดตามน้องพลอยส่องน้องพลอยสาวนาดีเนี่ยด้